ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ สิบหก แล้วนะคะ วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เป็นมื้อหวยออกเนาะ แอดก็ สิ มาเน้นมาย้ำฟันธงโค้งสุดท้ายให้แอด เออให้อ่า เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าก็ก่อนอื่นก็ แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ แล้วก็ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ก่อนหวยออกเนาะแอดก็สิมี ตัวเน้นมาให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชม ได้พิจารณาเบิ่งนะคะ ถ้ามักก็จั่งค่อยจัดเนาะ ถ้าบ่มักก็ผ่าน นะคะ แอดก็เป็นแค่แนวทางให้นะคะ ก็ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบหกแล้วเนาะ วันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ แอดก็มีโค้งสุดท้ายมาให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมนะคะ มี มีโค้งสุดท้ายสามตัวบนสองตัวล่างนะคะ ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ อ่า มันสิเป็นตัวใดก็ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ มีตัวเน้นให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามักก็จั่งค่อยจัดเด้อค่ะ ถ้าบ่มักก็ผ่านนะคะ ทางช่องก็เป็นแค่แนวทางให้นะคะ ถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่า แอดก็ อ่า ผู้ใดเพิ่น ถูกดู๋ๆจั่งซี้เนาะ แอดก็ไปขอแบ่งปันเพิ่นมาฝาก เอฟ ซี มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก็ พิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องเป็นแค่แนวทางนะคะ นี่ค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ถ้ามักก็จั่งค่อยจัด ถ้าบ่มักก็ผ่านนะคะ โค้งสุดท้ายงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ไปกับบนล่างเนาะ อันนี้ก็คือตัวเน้นๆนะคะ อันนี้ตัวเน้นของเพิ่นเด้อนี่ ถ้ามักกะจัดไปน้ำเพิ่นเด้อ ตอนนี้เพิ่นเน้นให้เนาะ ตัวนี้สองตัวล่าง หรือว่าชีไปกลับบนล่างก็ได้เด้อค่ะนี่ไปกลับบนล่างเนาะ งวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ นี่แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เลย ไปกลับบนล่างนะคะ แต่ว่าแอดกาแอดเนมักอ่าหนึ่งหกเก้านะคะ แอดมักตัวนี้ เป็นตัวมักที่นี่หนึ่งหกเก้ากับหกเก้านะแอดมักน้ำเพิ่นอยู่นี่ตัวนี้เนาะอ่าผู้ใดมักตัวใดก็จัดนะคะ แอดก็เป็นแค่แนวทางให้นะคะ มักตัวใดก็จัดไปเลย มื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบหกแล้วเป็นมื้อโชคมื้อหมานแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่มาดูคลิปนี้นะคะ ให้โชคโชคหมานหมานถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ ให้เดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อ ให้โชคให้หมานตอนสี่โมงแลงเด้อค่ะ นี่ค่ะ แอดกามักอ่าหกเก้ากับหกศูนย์นะคะ ถ้าผู้ใดมักนำแอดกะจัดนำแอดเด้อค่ะ แอดมักอ่าหกเก้ากับหกศูนย์นะคะ ก็จัดไปเลยค่ะ บนล่าง แอดก็สิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ หกเก้ากับหกศูนย์เนาะค่ะแอดมักอยู่ ก็สิไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน โค้งสุดท้ายนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมโชคหมานเด้อถือ หวยรวยเบอร์เด้อมื้อตอน วันที่สิบหกสี่โมงแลงนะคะ ให้ได้เฮกัน เด้อค่ะ ถ้ามีหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ อ่าแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ โค้งสุดท้าย ว่าล่ม อ่าถ่ายคลิปแอดกา ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อก็ขอให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ